ซึ่งล่าสุดค่ะวันนี้เนี่ยเมื่อช่วงเช้าก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะคะจากทางรัฐบาลนะคะโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยืนยันว่ามีการเลื่อนนะคะออกไปจากกำหนดเดิมที่ความจริงเนี่ยจะต้องมีในวันพรุ่งนี้นะคะ23 เมษายนนะคะแล้วก็เพื่อที่จะให้ทีมเจรจาเนี่ยมีการทบทวนเรื่องเกี่ยวกับวาระที่จะไปเจรจานะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการนัดกันใหม่นะคะว่าจะไปคุยกันวันไหนค่ะ โดยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าเสร็จสิ้นนะคะนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้แถลงยืนยันค่ะว่ามีการเลื่อนการเจรจาจริงนะคะ
สมัยนี้มันเป็น
จากเดิมที่กำหนดไว้ในวันที่ 23 เมษายน
ยิ่งมันต้องเป็น more for less less for more อ่ะมันไม่ได้เป็น
นายกรัฐมนตรีระบุค่ะว่าในเรื่องการเจรจาเนี่ยทุกกระทรวงของไทยมีการเตรียมพร้อมนะคะ
ใส่ น้อยน้อย ว่ามาตรการต่างๆเตรียมไว้แล้วนะ
แล้วพอติดต่อกับทีมล่วงหน้าไปมีสาระสำคัญบางอย่างที่เขาขอให้เราทบทวนเรื่องที่จะไปเจรจา
มีมาตรการเตรียมที่แก้ไข แล้วก็มาตรการในการคุยกันต่อ
และเดี๋ยวจะมีการนัดกันใหม่อีกครั้งอันนี้เป็นสิ่งที่
จริงแล้วเนี่ยมัน แต่ว่าในรายละเอียด
นายกรัฐมนตรีได้พูดถึงนะคะ
คุยกันแล้วเมื่อเช้าด้วยแล้วก็จริงเราก็เตรียมพร้อมแล้วที่
ซึ่งประเทศที่เรารายงานกันมาว่าได้เจรจากับสหรัฐรอบแรกไปแล้วอย่างที่บอกก็คือญี่ปุ่นนะคะแล้วก็แน่นอนพอมันเริ่มมีบางประเทศที่เข้าไปเจรจาเนี่ยก็มีคำถามจากนักข่าวเช่นกันว่าเอ๊ะแล้วไทยถูกเลื่อนคุยเนี่ยมันจะทำให้กระบวนการต่างๆล่าช้าไปหรือไม่นะคะ
ว่าอยากว่าเรา เลื่อนเจรจาอะไรอีกเพราะว่าการลดทำ รอบาง
ซึ่งนายกก็บอกว่าไม่ช้าไปค่ะมีเวลา 90 วันแล้วก็มีการคุยกันในระดับทีมคณะทำงานอยู่แล้วอย่างไม่เป็นทางการนะคะว่ามีเรื่องไหนบ้างที่ควรคุยกันก็เลยย้ำว่าไม่ช้าเกินไป และขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมจำได้จากเมื่อวานเนี่ยเราได้รายงานไปเรื่องของคำเตือนของจีนนะคะที่ออกมาเตือนประเทศคู่ค้าต่างๆของสหรัฐที่จะไปเจรจาเนี่ยเตือนว่า อย่าไปยอมทำดีลกับสหรัฐโดยแลกกับผลประโยชน์ของจีนนะคะคำเตือนของจีนนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มันมีรายงานออกมาค่ะว่า รัฐบาลสหรัฐเนี่ยอาจจะมีแผนที่จะไปกดดันให้รัฐบาลประเทศต่างๆที่ไปร่วมโต๊ะเจรจาเนี่ยนะคะให้ยอมจำกัดการค้ากับจีนเพื่อที่จะแลกกับการยกเว้นหรือการผ่อนคลายมาตรการกำแพงภาษีของสหรัฐนะคะซึ่งก็ทำให้แน่นอนบรรยากาศของ การหาทางลงให้กับเรื่องของกำแพงภาษีเนี่ยจริงๆคือ มีปัจจัยในเรื่องของมหาอำนาจสองฝ่ายที่ถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยก็ปัจจัยเรื่องของมหาอำนาจสองฝ่ายเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกตัวแปรหนึ่งเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ รัฐบาลประเทศต่างๆที่จะไปเจรจากับสหรัฐเนี่ยจะต้องคิดหนักเช่นกันซึ่งเรื่องนี้ก็มีคนถามนายกรัฐมนตรีเหมือนกันนะคะเรื่องการรักษาสมดุลอำนาจกับสองฝ่ายเนี่ยว่ามองเรื่องนี้อย่างไรนะคะซึ่งนายกเนี่ยก็บอกว่า ในประเด็นนี้เนี่ยการรักษาสมดุลอำนาจระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยการจะไปเจรจากับสหรัฐเนี่ยไทยเนี่ยจะเน้นไปที่การทำให้ประโยชน์เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายนะคะก็คือทั้งฝ่ายไทยและก็สหรัฐบอกว่าไม่ใช่การไปเจรจาในฐานะที่เราเป็นประเทศเล็กมากจนต้องยอมทุกอย่างนะคะนั่นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว โดยบอกว่าไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกับทั้งสองประเทศมหาอำนาจนะคะซึ่งตนก็อยากให้เป็นอย่างนั้นต่อไป ซึ่งหากเราไปย้อนดูข้อมูลรายงานนะคะการค้าระหว่างประเทศของไทยปี 2567 ของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะคะก็จะพบว่าทั้งจีนและสหรัฐเนี่ย เป็นคู่ค้าที่สำคัญของไทยทั้งคู่นะคะเป็นตลาดส่งออกที่สำคัญ สหรัฐเนี่ยเป็นตลาดส่งออกหลักอันดับหนึ่งของไทยนะคะมูลค่าการส่งออกเนี่ยมากกว่า 54,000 ล้านดอลลาร์นะคะสินค้าส่งออก 5 อันดับแรกไปยังตลาดสหรัฐเนี่ยก็ได้แก่พวกเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบนะคะเครื่องโทรสารโทรศัพท์อุปกรณ์และส่วนประกอบผลิตภัณฑ์ยางอุปกรณ์กึ่งตัวนำนะคะทรานซิสเตอร์และไดโอดแล้วก็หม้อแปลงไฟฟ้าแล้วก็ส่วนประกอบ สหรัฐคือตลาดส่งออกอันดับหนึ่งนะคะส่วนอันดับ2เนี่ยคือจีนค่ะมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณกว่า 35,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะสินค้าส่งออก5อันดับแรกจากไทยไปตลาดจีนได้แก่อะไรบ้างนะคะก็ได้แก่พวกผลไม้สดแช่เย็นแช่แข็งและแห้งนะคะผลิตภัณฑ์ยางเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบเม็ดพลาสติกแล้วก็ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะคะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าทั้งสองประเทศเนี่ยมหาอำนาจสองประเทศก็สำคัญต่อการค้าการส่งออกของไทยนะคะซึ่งหลังการแถลงของนายกรัฐมนตรีเนี่ยจากนั้นก็เป็นการแถลงของคุณพิชัยนะคะชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีการคลังนะคะบอกว่า ในช่วง10วันที่ผ่านมาเนี่ยพูดถึงการเลื่อนการเจรจานะคะคุณพิชัยบอกว่าในช่วง10วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนอยู่สูงนะคะไม่ใช่เฉพาะเกิดกับไทยแต่ก็รู้สึกกันทุกประเทศที่เกี่ยวข้องนะคะคุณพิชัยเนี่ยใช้คำว่าเรานะคะเราหารือกันว่าสิ่งเหล่านี้นำมาซึ่งความคิดว่าความชัดเจนอาจจะไม่ชัดเจนมากกับที่เท่ากับที่เราเคยคิดนะคะดังนั้นเพื่อให้ทั้งชัดเจนและครอบคลุมคณะทำงานจึงคิดว่าควรจะขยับกำหนดเวลาไปเยือนสักหน่อยเพื่อจะได้หารือเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความชัดเจนเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามค่ะแม้การเจรจาเป็นทางการเลื่อนออกไปนะคะแต่รัฐมนตรีคลังบอกว่าการทำงานของคณะทำงานระดับปฏิบัติการเนี่ยไม่ได้หยุดนะคะซึ่งจาก ถ้อยแถลงคุณพิชัยเนี่ยก็คือฝ่ายของคณะทำงานไทยนะคะเป็น ฝ่ายที่ตัดสินใจที่จะขยับเวลานะคะในการเจรจานะคะถ้าถ้อยแถลงออกมาในลักษณะนี้ ทั้งนี้ค่ะไทยเนี่ยโดนภาษีต่างตอบแทนนะคะที่ทรัมป์ประกาศใช้กับประเทศต่างๆนะคะในอัตราแตกต่างกันเนี่ยไทยโดนไป36%แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือถูกฟรีซเอาไว้90วันนะคะเหมือนกับหลายๆประเทศแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยก็คือเปิดทางให้มีการเจรจานะคะการค้าเกิดขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลไทยได้เคยเผยถึง5แนวทางนะคะหรือข้อเสนอที่จะหยิบขึ้นไปสู่โต๊ะเจรจากับสหรัฐนะคะครอบคลุมอะไรบ้างนะคะก็ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องของการนำเข้าสินค้าของสหรัฐเพิ่มนะคะเช่น การนำเข้าข้าวโพดนะคะก๊าซธรรมชาตินะคะแล้วก็ไปดูเรื่องของการพิจารณาปรับโครงสร้างภาษีนำเข้าและลดอุปสรรคทางการค้า การตรวจสอบสินค้าส่งออกไปยังสหรัฐให้เข้มงวดขึ้นเพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์โดยประเทศที่3ที่ใช้ไทยเป็นทางผ่านเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีศุลกากรที่สูงกว่าที่พวกเขาต้องเจอนะคะไปจนถึงเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนของไทยในสหรัฐค่ะ นี่เป็น 5 แนวทางนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางรัฐบาลไทยได้เผยออกมาว่าอันนี้เป็นหลักการที่จะนำไปคุยบนโต๊ะเจรจากับทางฝ่ายสหรัฐนะคะแต่ว่านอกจากเรื่องของกำแพงภาษีในเรื่องภาษีตอบโต้ที่ฟรีซเอาไว้ 90 วันแล้วก็อยู่ระหว่างกระบวนการเจรจากับประเทศต่างๆเนี่ยวันนี้ของเรานะคะเมื่อวานวันจันทร์ของสหรัฐเนี่ยก็ฝั่งของสหรัฐเนี่ยได้มีความเคลื่อนไหวนะคะมีการประกาศอัตรากำแพงภาษีออกมาอีกระลอกนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยพุ่งเป้าเจาะจงนะคะไปที่อุตสาหกรรมนะคะโซลาร์เซลล์นะคะพุ่งเป้าไปที่แผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตจากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยนะคะการกำหนดนะคะอัตราภาษีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะพุ่งเป้าชัดไปที่บริษัทที่ผลิตนะคะซึ่งบริษัทที่จะได้รับผลกระทบนะคะมากในมาตรการนี้ภายใต้มาตรการนี้เนี่ยก็คือบริษัทจีนต่างๆที่ว่าย้ายฐานการผลิตมาอยู่ในประเทศในแถบ Southeast Asia นะคะซึ่งบางประเทศนะคะอย่างในกัมพูชาเนี่ยโดนมากถึงกว่า 3,500% เลยทีเดียวค่ะ เราย้อนไปดูที่มาที่ไปนะคะของมาตรการล่าสุดของสหรัฐกันก่อนนะคะว่าทำไมพุ่งเป้าไปที่แผงโซลาร์เซลล์นะคะต้องบอกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย จีนเนี่ยได้เข้ามาตั้งโรงงานผลิตแผงพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศนะคะแล้วก็ทำให้ภูมิภาคแถบนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลายเป็นแหล่งผลิตแล้วก็ส่งออกที่สำคัญไปยังสหรัฐอเมริกานะคะโดยแนวโน้มนี้ค่ะที่จีนมาตั้งโรงงานการผลิตอยู่ในประเทศแถบ Southeast Asia เนี่ยก็เป็นเพราะว่าถูกมองว่าเป็นความพยายามนะคะที่จะเลี่ยงการเก็บภาษีศุลกากรของสหรัฐต่อสินค้านำเข้าจากจีนโดยตรง เพราะว่าสหรัฐเนี่ยได้กำหนดนะคะเก็บภาษีนำเข้าโซลาร์เซลล์แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์จากจีนที่ร้อยละ 36 มาตั้งแต่สมัยรัฐบาลโอบามาแล้วนะคะปี 2012 ก็เลยทำให้บริษัทผู้ผลิตในจีนย้ายฐานการผลิตมาไว้ที่ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยในสมัยของโจไบเดนค่ะก็มีผู้ผลิตรายใหญ่ๆในอุตสาหกรรมพลังงานแสงอาทิตย์นะคะที่เขาไปลงทุนในสหรัฐรวมถึงผู้ผลิตในสหรัฐเองเนี่ยได้ออกมายื่นคำร้องนะคะต่อกระทรวงพาณิชย์แล้วก็คณะกรรมการการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐให้ปกป้องการลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐของพวกเขาในอุตสาหกรรมพลังงานแสงอาทิตย์ในสหรัฐค่ะ กลุ่มที่ยื่นคำร้องเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า The American Alliance for Solar Manufacturing Trade Committee นะคะ โดยกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มผู้ผลิตกลุ่มนี้หลายบริษัทเนี่ยนะคะเขาได้กล่าวหาบริษัทผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ยักษ์ใหญ่หลายแห่งของจีนว่าที่มีโรงงานนะคะอยู่ในประเทศแถบ Southeast Asia นะไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียกัมพูชาไทยเวียดนามบอกว่า บริษัทจีนเหล่านี้เนี่ยทุ่มตลาดนะคะส่งออกแผงโซลาร์เซลล์ในราคาต่ำกว่าต้นทุนแล้วก็ได้รับการอุดหนุนอย่างไม่เป็นธรรมจนทำให้ราคาแผงโซลาร์เซลล์ของบริษัทจีนที่ผลิตในประเทศอาเซียนเหล่านี้ถูกแล้วก็ทำให้ผู้ผลิตในสหรัฐเนี่ยไม่สามารถแข่งขันได้ นะคะเมื่อมีการร้องเรียนไปนะคะการสอบสวนการค้าของสหรัฐเนี่ยก็เกิดขึ้นการสอบสวนก็คือดำเนินมายาวนานประมาณ1ปีนะคะตั้งแต่สมัยไบเดน ก่อนที่ล่าสุดก็คือเมื่อคืนเนี่ยจะมี การสรุปนะคะอัตราภาษีที่จะเรียกเก็บจากการนำเข้าโซลาร์เซลล์นะคะจาก4ประเทศเหล่านี้ในอาเซียนออกมานะคะซึ่งอัตราเนี่ยอย่างที่บอกก็คือจะเก็บแตกต่างกันไปนะคะตามประเทศต้นทางแล้วก็บริษัทแล้วก็จริงๆก็คือเป้าหมายมันอยู่ที่บริษัทนะคะบริษัทของจีนที่มาตั้งฐานการผลิตในภูมิภาคแถบนี้นะคะโดยกัมพูชาเนี่ยนะคะโดนไปกว่า 3,500% นะคะสูงสุดในบรรดา4ประเทศสหรัฐเนี่ยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะว่าไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนนะคะก็เลยโดนเยอะ บริษัทจินโก้โซล่าค่ะบริษัทจีนที่ลงทุนในหลายประเทศในอาเซียนนะคะสินค้าของบริษัทนี้ที่ส่งจากมาเลเซียเนี่ย ถูกกำหนดอัตราภาษีนะคะที่ 41.56% นะคะส่วนที่ส่งออกจากเวียดนามเนี่ยจะเจอภาษีนำเข้าสหรัฐเนี่ยที่ 245% ทรีนาโซล่าค่ะอีกบริษัทจีนที่มาลงทุนผลิตในไทยนะคะโดน ไปที่อัตรา 375.19% นะคะส่วนสินค้าของบริษัทนี้ที่ส่งออกจากเวียดนามเนี่ยก็จะเจออัตราภาษีที่ 200% โดยกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนะคะชี้ว่านี่เป็นมาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดแล้วก็มาตรการตอบโต้การอุดหนุนเพื่อชดเชยการอุดหนุนและการกำหนดราคาที่ไม่เป็นธรรมนะคะ